เจ้าตัวการันตีสรรพคุณสมุนไพรไทย ชาวปทุมธานี ป่วยโควิด ลงปอดรุนแรงกินได้ เจ็ด วัน แข็งแรงปกติ หายแล้วยังไม่เป็นลองโควิด ยาสมุนไพรไทยสร้างไฟธาตุเป็นภูมิคุ้มกันตัวจริง เป็นทางเลือกของคนไทย จากกรณีที่มีหนุ่มชุมพรสุด ถึงใช้สมุนไพรหมอเณรไม่ต้องตัดขา เจ้าตัวปฏิเสธจากแพทย์สามโรงพยาบาลรัฐแจ้งว่าต้องตัดขาหลังป่วยเบาหวาน แล้วหันมาใช้สมุนไพรทางเลือกในการรักษา สาม เดือนหายขาดเป็นปกติ อีกรายโผล่จากการรอดตายจากไวรัสโควิด สิบเก้า ลงปอดรุนแรงกินอาหารไม่ได้ สิบห้า วัน มาใช้สมุนไพรหมอเณรรักษา เจ็ด วัน หายปกติกลับไปตรวจไม่พบเชื้อ ปัจจุบันคนก็ป่วย เป็นลองโควิดอยู่เป็นจำนวนมาก ตนเป็นหนึ่งในห้าคนที่เดินทางไปยื่นหนังสือให้กับนายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวง สาธารณสุขเรื่อง ขอให้ช่วยสนับสนุนยาสมุนไพรไทยไม่ต้องตัดขาผ่าหัวใจโควิด และโรคอื่นๆอย่างจริงจัง จึงวอนขอฝากนายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวง กระทรวงสาธารณสุข ช่วยสนับสนุนสมุนไพรของหมอเณร รักษาได้หลายโรคจริงๆ ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้พบกับนายนวชัย ปานคำ อายุ สี่สิบหก ปี ชาวจังหวัดปทุมธานี ป่วยเป็นโควิด สิบเก้า รุนแรงมารักษาตัวด้วยสมุนไพรกับหมอเณร อีกรายแล้วหายขาดเพียงกินยาได้ เจ็ด วัน โดยนายนวเลิศชัย ปานคำ ได้เล่าว่าตอนที่ผมป่วยโควิดครั้งแรกเลย ช่วงแรกกินข้าวไม่ได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน กินอะไรไม่ได้เลย กินได้แต่น้ำ แล้วในช่วงนั้น โรงพยาบาลหมอก็ไม่เพียงพอ และโรงพยาบาลก็เต็ม ผมก็อยู่บ้านกินได้แต่น้ำ แฟนก็อยากจะให้หาย แต่ว่ามันไม่มีโรงพยาบาล เราก็ไม่มียากินด้วย จนผมทนไม่ไหวไปหาหมอที่โรงพยาบาลที่นวนคร ครั้งนี้หมอก็รับตัวผมไปกักตัว สมัยนั้นไปกักตัวอยู่ที่ดินแดง กักตัวได้รู้สึกจะอยู่ได้ประมาณสองวันนี่แหละ หมอขึ้นมาตรวจชีพจร ผมช่วงนั้นผมกินอะไรไม่ได้ ร่างกายอ่อนแอ แล้วก็หมอมาตรวจพบว่าชีพจรเหลืออยู่ประมาณ หกสิบ ผมก็ไม่เข้าใจทางการแพทย์ หมอเขาก็เลยรีบส่งตัวผมไปโรงพยาบาลที่อยู่อยุธยาเพื่อไปรักษาต่อ เพราะอาการผมหนักแล้ว หมอบอกไม่รอดแล้ว วันนั้นรถพยาบาลมารับ พอผมไปถึงโรงพยาบาล ผมก็ไม่รู้สึกตัวอะไรเลย จนเช้าแฟนโทรมา ผมก็รับโทรศัพท์ แฟนผมโทรมาบอกว่ารู้จักหมอคนหนึ่ง หมอที่อยู่เมืองกาญชื่อหมอเณร แฟนบอกว่าอยากให้ลองกินยาสมุนไพร แต่ซึ่งตัวผมไม่ชอบอยู่แล้วยาสมุนไพรผมว่ามันไม่น่าจะรักษาได้ เรื่องสมุนไพรไทยเนี่ย เมื่อแฟนขอร้องก็ลองกิน
เลิกชัยปานค้ำ ก็จะมาเล่าประสบการณ์ตอนที่ผมป่วยโควิด ครั้งแรกเลย ครั้งแรกที่เป็นโควิดเข้ามาทีแรกเลย ก็ผมป่วยโควิด กินข้าวนี่ไม่ได้ ประมาณสิบ สิบห้าวัน กินอะไรไม่ได้เลย กินได้แต่น้ำ ก็คือแล้วช่วงนั้นโรงพยาบาลก็ไม่มี หมอก็โรงพยาบาลก็เต็ม ผมก็อยู่บ้านกินได้แต่น้ำ แฟนก็พา แฟนก็อยากจะให้ให้หายอ่ะ แต่ว่ามันไม่มีโรงพยาบาลอ่ะเนาะ เราก็ไม่มียากินด้วย จนผมไปหาหมอ ได้โรงพยาบาล โรงพยาบาล อ่า ผมไปตรวจอยู่ที่โรงพยาบาลที่นวะ นวนคร ทีนี้หมอก็รับตัวผมอะไปกักตัวสมัยนั้นครับ ไปกักตัวอยู่ที่ดินแดง กักตัวได้อยู่ รู้สึกจะอยู่ได้ประมาณวัน วันหรือสองวันนี่แหละครับ หมอขึ้นมาตรวจ ตรวจที่ประจร ที่ประจรผมก็พอหมอเข้ามาตรวจเพราะว่าช่วงนั้นผมกินกินอะไรไม่ได้ ร่างกายก็อ่อนแอ แล้วก็หมอพอหมอมาตรวจผมว่าที่ประจรเหลืออยู่ประมาณหกสิบ ผมผมก็ไม่ใจไม่เข้าใจนะว่าการแพทย์หมอเขาพูดยังไงนะ ก็เขาก็เลยรีบส่งตัวผมไปโรงพยาบาลที่อ่าอยู่อยุธยาครับ เพื่อไปรักษาต่อเพราะว่าช่วงนั้นอาการผมหนักแล้ว ไม่ไหวแล้วหมอบอกไม่รอดแล้ว ผมก็ไปถึงโรงพยาบาลวันนั้นรถพยาบาลมารับ ผมก็ไปถึงโรงพยาบาลผมก็ไม่รู้สึกตัวอะไรเลย จนเช้าแฟนผมโทรมา แฟนโทรมาผมก็รับโทรศัพท์ แฟนผมคอมาบอกว่าเอ่อรู้จักหมอคนหนึ่ง หมอที่อยู่เอ่อเมืองกาญชื่อหมอเณร ผมหมอที่อยู่เอ่อเมืองกาญชื่อหมอเณร ผมก็บอกว่าแฟนบอกว่าอยากให้ลองกินยาสมุนไพร แต่ซึ่งตัวผมอ่ะผมไม่ชอบอยู่แล้ว ยาสมุนไพรอ่ะ ผมว่าความรู้สึกผมอ่ะมันเหมือนว่า มันไม่จริงอ่ะ มันมันไม่น่าจะรักษาได้ไอ้เรื่องสมุนไพรไทยเนี่ย ผมก็ไอ้แฟนผมก็ขอร้อง ลองกินหน่อยนะ ช่วงนั้นผมกินข้าวไม่ได้ด้วย ไปโรงพยาบาลก็ยังกินข้าวไม่ได้ ผมก็เลยอ่างั้นลองดู แฟนผมเอายาเนี่ย แอบใส่ของฝากมาที่โรงพยาบาล ก็เลยชงกับน้ำร้อนใส่ขวดพลาสติกชงกับน้ำร้อน วันแรกที่ผมดื่มเนี่ย ผมรู้สึก มันแบบชื่นใจมากเลยแบบ มันดีอะกินเข้าไปแล้วแบบแบบร่างกายกระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันทีเลย จากคืออยากจะฝากผู้ป่วยทุกคนนะครับ ที่ได้ยินได้ฟังเนี่ย ผมอยากให้เปิดโอกาส เปิดใจมาใช้สมุนไพรไทย ของคุณหมอเณรเนี่ยครับ ดีจริงๆครับ จากที่ผมไม่เคยเชื่อเรื่องสมุนไพรไทย ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ มันเป็นไปไม่ได้จะมาสู้ยาหมอแผนปัจจุบันได้ไง พอผมได้ลองแล้วมันดีจริงๆครับ เห็นผลเลยเป็นเหมือนแบบเทวดาครับ เทวดามาโปรด